ครับผมรถตู้หัวจรวดหรือรถตู้หัวจะปวดคันนี้นะครับ ก็ งานค่อนข้างที่จะหนักนะครับ นี่ครับ อะไรที่ช่างเพชรรื้อนะครับ ก็จะมีแผงคอนเดนเซอร์หลังแผงคอนเดนเซอร์หน้าที่ปรับทิศทางลม กรอบ blower ตู้แอร์หน้าตู้แอร์หลังแป๊บ สายกลางสายใหญ่ไดเออร์นะครับถอดทิ้งให้หมดนะครับ ก็ถอดเสร็จก็จะเป็นโล่งๆประมาณนี้นะครับ นี่ ในเครื่องก็โล่ง ในคอนโซลก็โล่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะประกอบอะไรเข้าไปนะครับ ช่างเพชรก็จะขอทดสอบ test นะครับ แผงที่เราจะใส่นะครับ ก็เป็นแผงขนาดใหญ่นะครับ เต็มพื้นที่ เต็มจน แบบว่าเอาเต็มจัดเต็มให้เลยนะครับ ก็มันก็จะทำยากนิดหนึ่งแต่ว่า เวลางานออกมามันก็จะ เย็นฉ่ำนะครับ แผงขนาด 18 25 ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ฝืนใส่นะครับ ไม่ฝืนก็ใส่ไม่ได้ ฝืนแต่ว่าให้ลงบล็อกพอดียึดให้แน่นปัญหาไม่มีแน่นอนนะครับ ตอนนี้โล่งนะครับ ตรงนี้โล่งแล้ว แผงเดิมเอาทิ้งไปหมดแล้วนะครับ มาดูด้านในครับ ด้านในนะครับ ตอนนี้ช่างมิตรเคลียร์ออกแล้วนะครับ นี่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่ด้านในนะครับ ก็คือกล่องเกึ่งทั้งหลายแหละนะครับ หรือทิ้งแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ นี่โล่ง ตรงนี้ยังไม่ได้ดึงมานะครับนี่เดี๋ยว อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้เอาทิ้งไปนะครับ ไม่ได้ใช้ ด้านหลังนะครับ ก็ยังไม่ได้เคลียร์สายแอร์นะครับ ขอประกอบตรงนี้ก่อนนะครับ จะเป็นพวกขอเคลียร์พวกเป็นตู้หน้า คอมเพรสเซอร์ แล้วก็สายไฟ แล้วก็ใส่ขาคอมแผงตู้หน้าเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราช่างเพชรจะไล่ไปทางหลังอีกทีละขั้นตอนนะครับ ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ครับ ทิ้งนะครับ พวกนี้ทิ้ง ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลงตัวใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลา จัดระบบใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่า บอกเลยนะครับว่าสุดยอด สุดยอดจริงๆ หรือทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับว่ากี่วันเสร็จนะครับ วันไหนก็วันนั้นนะครับ ช่างเพชรบอกเลย เสร็จวันไหน ช่างเพชรโทรไปหาเลยนะครับ ไม่ต้อง <laughs> บอกว่าช่างขออาทิตย์หนึ่งได้ไหมช่างเพชรไม่ตอบนะครับ ไม่ได้นะครับ อาจจะได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ถ้าไม่มีงานมาแทรกอาจจะได้ นะครับ เพราะว่างานมันเป็นงานที่ประดิษฐ์ใหม่ทั้งระบบ อันนี้ต้องเข้าใจช่างด้วยนะครับ บางทีจับแป๊บๆงานเข้า จับแป๊บๆงานเข้านะครับ บางทีช่างเพชรอาจจะทำแค่วันละ2 ชั่วโมง บางทีไม่ได้ทำเลยนะครับ บางทีไม่มีงานก็ทำทั้งวันนะครับ ก็ มันขึ้นอยู่กับว่า ผมน่ะช่างเพชรจะว่างไหมทำให้ได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครคิดจะเอารถตู้ หัวจะปวดไหมช่างเพชรปราบนะครับ ก็ อย่างนี้น้อยเลยครับ มีตังอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมีเวลาให้ด้วยนะครับช่างเพชรถึงจะทำให้ได้ไม่งั้นมีตังมา ขนาดไหนช่างอัดราคาให้อย่างนี้ ช่างเพชรทำให้ไม่ได้นะครับ มีตังก็ต้องมีเวลาให้ช่างนะครับมันถึงจะออกมาดีโอเคเดี๋ยวช่างเพชรขอดำเนินการก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอดูลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่างานจะออกมาแบบไหนครับกับ รถตู้หัวจะปวดคันนี้ครับผมโอเคขอเวลาอีกสักวันสองวันเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม